เอาละครับมาพบกับการเล่นหมากฮอสของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับชนะหมีบีทีอะไรนะครับ เอาครับหมีบีทีเปิดหมาก เอาเราเปิดหมากอีปุ้มครับ ขึ้นไป หมีบีทีเปิดหมากโจรมา อีปุ้มเลยแล้วเอา เราขึ้นสูงไปครับ ไป ทางนี้เราดักแทงอยู่แล้วครับเนี่ย ไปขึ้นไปเลย นี่ต่อทิ้งไปเลย ไม่เข้ามาเราเปิดไปกิน ไปเข้าฮอตเลย ไปเข้าฮอตเลยกิน3เลย มา กิน1กิน2กิน3ครับ โอเคเรียบร้อย กินตัวนี้ ชนะแล้ว เจอกับ มือใหม่ หัดเล่นครับ มือใหม่หัดเล่นเดินหมากกลางสูงเราขึ้นไปครับ เป็นหมาก นี่เปิดฉีกไปตัวนี้เลยมา กิน ไปเข้าไปล็อกเลยหมากเราล็อกเลย กินหนีไม่ออกแล้วไป ล็อกไว้ จะแทงแล้วจะแทงแล้วขู่จะแทงแล้วมา <coughs> หลบไปก่อนครับ กินช่างเขา หมากไม่มีอะไร กินฟรีเนี่ยกลัวอะไร หลบไปก่อนเอาเชิง นี่ ให้กินไปเลยครับตัวหนึ่งหลบไปแล้วกินสอง สวย กิน ไปล็อกไว้ ไปล็อกไว้เลย นะครับ อ้าว ฟรีเราอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวหมดเวลาเดินครับให้เขาหมดเวลาเดินไป เอาล็อกไว้ มา ทำให้งงทำให้งงมากินหลบ ให้กินไปเลยนี่ครับเขาหมดเวลาโอเค ชนะแล้ว โดนฟรีไปหลายตัวจริงๆหมากเราชนะอยู่นะ <laughs> มือใหม่หัดเล่นครับ เราหมากกลางสูงไปเลยตอนนี้ขึ้นไป ไป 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 กิน ทักทาย ต่อไปเลย กินสอง เอาเหรียญครับเอาเหรียญ ขึ้นไปเลย ลบ กิน ตั้งป้อมไว้ครับข้างล่างเตรียมยิงครับเตรียมยิงตามสไตล์ มาขู่จะกินฟรีแล้ว ฟรีอยู่แล้วฟรีอยู่แล้ว กลัวอะไรฟรีอยู่แล้วกิน กินฟรีไปไปฮอตเลยแล้วกลัวอะไร ให้กินไปกิน โอเคชนะแล้ว โอเคชนะแล้วเรียบร้อย